สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับเฮาคือเก่าเนาะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะมันนี่กับบรรยากาศเช้าๆเนาะกับว่าเช้าปานใดเนาะเจ็ดโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็มาฮอดนาไปที่เรียบร้อยเลยเนาะ แม่กับน้องสาวสาวแตงก็บ่ทันออกมาเนาะ นี่สาวแตงก็มีสมาชิกใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวใบบุญเนาะ สาวแตงสิถ่ายให้เบิ่งนี่ก็สิเป็นบ่าวใบบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่นตายป้าเนาะสาวแตงกะ ป้อนนมเพิ่นเนาะ สมาชิกใหม่ของสาวแตงเนาะ เพิ่นกินนมเก่งนะพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่นตายก็ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงกะซื้อนมมาให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นบ่ทันกินหญ้าเนาะ กินหญ้าบ่ทันได้เนาะ สมาชิกใหม่ <laughs> เพิ่นกินนมแกงเก่งนะพ่อแม่พี่น้อง ไปใส่ก็อย่างน้ำลังถอยๆเนาะ อาเก้ยเหยียบเจ็บเลยนะ เอาเดียวก็เบิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากสาวแตงกะป้อนนมเบาใบบุญแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะสาวแตงกะ ที่แม่กับน้องสาวผู้หากะมาเนาะ สาวแตงกะ สิไปปลูกหัวข่าเนาะ พาพี่พาน้องไปปลูกหัวข่าเพราะว่าหัวข่ากะต้านโรคโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะ ต้มกินก็ได้เนาะใส่ต้มไก่ก็ได้ ไปไปเบิ่งไปส้มก็เลยว่าสาวแตงสิปลูกแบบใดเนาะพูดแหละไปสวนกล้วยพูดแหละพ่อแม่พี่น้อง ไป ไปสวนนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสาวแตงเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะกับแม่เนาะ <laughs> ไปปลูกในสวนกล้วยฮะแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวแตงก็มาฮอดสวนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็เตรียมข่าเตรียมน้ำเนาะ อุปกรณ์ก็เตรียมมาเบิดแล้วเนาะ นี่สาวแตงก็ สิเลือกปลูกแต่ที่มันมีหน่อพ่อแม่พี่น้องนี่มันสิขึ้นเนาะถ้าตัวใดบ่มีหน่อแต่เฮาปลูกแล้วมันสิตายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หกกกเนาะไปไปปลูกนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็สิปลูกอยู่ ริมรั้วเนาะพ่อแม่พี่น้องริมรั้วแหละ แตงก็สิขุดหลุมก่อนเนาะ ขุดหลุมปลูกกัน ยาต้านโควิดพ่อแม่พี่น้อง เป็นหนองเนาะ แดดแต่เช้าอะไรพ่อแม่พี่น้อง แดดเนาะ สิปลูกใกล้ๆกันไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดังกัน เป็นหน่อเนาะ สิมีหน่อขึ้นเนาะปลูกแล้วก็สิติดไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดเจ็ดโมงนะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนค่ะ สแตงก็สิปลูกเรียงๆกันเนาะ ยาดีเนาะพ่อแม่พี่น้องต้านต้านโรคโควิดเนาะ ตอนนี้สแตงกะปลูกหัวข่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เจ็ดต้นหรือเจ็ดกกนั่นเองเนาะ นี่สแตงกะสิมาหดน้ำเนาะตักน้ำมาเลยเนาะก็สิหดน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำให้มัน ชุ่มชื่นให้มันอันนั้นนั่นแหละเนาะฝนก็บ่ตกแล้วเนาะ เพราะว่าพายุสิมามื้ออื่นได้พ่อแม่พี่น้อง พายุสิมาอีกแล้วมื้อนี้พายุเข้าเวียดนามเนาะ หดน้ำอย่ามันตายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สแตงก็อย่ามันตายเนาะก็หดน้ำ แมลงสแตงก็สิหดเนาะก่อนเมื่อบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มือเครือคืนเนี่ยสแตงบด ทับถิ่มได้เอาไว้ตำใส่ เอาไม้สมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าว้าฮ้อนแต่เช้าเลยเนาะสแตงกะ ลงไปเกี่ยวข้าวต่อแล้วเนาะบัดนี้ สแตงกระปลูกหัวข่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สแตงกับกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะถึงบ่หลายคนสแตงกะขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปสแตงเนาะน้อยก็เป็นกำลังใจให้สแตงสร้างคลิป ต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สแตงกะสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็สิขอตัวไปเกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้ก็สแตงกะ ปลูกหัวข่าเนาะ <coughs> เพราะว่าหัวข่าก็ต้านโควิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะแหละเนาะก็ปลูกไว้เนาะสแตงก็ปลูกหัว หัวจังไข่กันหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่แถวเถียงเนาะ เพราะว่ามีประโยชน์เนาะ กะจังใดกะสแตงฝากหน่อยเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้สแตงหน่อยเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สแตงกะสบายดีและสวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า